ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจไซเบอร์เตือนภัยพี่น้องชาวไทยมุสลิม มิจฉาชีพสร้างเพจปลอมหลอกลงทุนหุ้นอิสลาม หุ้นฮาลาลหุ้นดาโอ สืบเนื่องจากเพจปลอมหลอกลงทุนออนไลน์กำลังระบาด ซึ่งมิจฉาชีพใช้วิธียิง ad boost โฆษณาเพื่อให้ผู้คนเห็นโพสต์ได้มากขึ้น โดยตำรวจไซเบอร์ได้รวบรวมข้อมูลเสนอทางเมตาหรือ Facebook เพื่อขอปิดกั้นนับพันบัญชีต่อวัน แต่มิจฉาชีพยังได้พยายามสร้างเพจใหม่ขึ้นมารายวัน และตั้งประเด็นการลงทุนที่เฉพาะกลุ่มมากขึ้น ล่าสุดมิจฉาชีพได้พุ่งเป้าไปยังพี่น้องชาวมุสลิม โดยได้สร้างเพจปลอมหลอกลงทุนหุ้นอิสลาม หุ้นฮาลาล หุ้นดาโอ หรือใช้ชื่ออื่นๆที่แตกต่างกันไป และมีการนำข้อมูลที่น่าเชื่อถือต่างๆมาแอบอ้าง เพื่อดึงดูดเหยื่อให้สนใจและหลงเชื่อโอนเงิน อาทิเช่น แอบอ้างบริษัทหลักทรัพย์ดาโอ ประเทศไทย จำกัด แอบอ้างโดยใช้ภาพถ่ายของท่านจุฬาราชมนตรี หรือบุคคลมีชื่อเสียงหรือที่เป็นที่เคารพนับถือท่านอื่นๆ แอบอ้างว่าเป็นการลงทุนที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม อ้างว่าลงทุนน้อยแต่ปันผลไวในเปอร์เซ็นต์สูง อ้างว่าลงทุนง่ายเพียง add ไลน์จากนั้นให้โอนเงิน ทางตำรวจไซเบอร์จึงขอเตือนภัย อย่าหลงเชื่อโอนเงินให้แก๊งหลอกลงทุนออนไลน์ การลงทุนหุ้นควรลงทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์ หรือผ่านแพลตฟอร์มที่ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.แล้วเท่านั้น ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อหลอกลวงออนไลน์ สามารถแจ้งความออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถโทรปรึกษาสายด่วนที่เบอร์ 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง